สวัสดีทุกคนด้วยครับผม Waran ครับ และวันนี้เรามีของมารีวิวกันครับผมก็คือตัวนี้นั่นเอง Fantech นะ GP 13 Shooter นั่นเองก็ต้องขอขอบคุณทาง Fantech Thailand แล้วก็ Digital Villa ด้วยนะครับ ที่ส่ง controller ตัวนี้มาให้ผมได้ลองรีวิวกันในวันนี้นะครับผมขอขอบคุณมากจริงๆนะฮะ ก็ลองดูที่กล่องก่อนแล้วกันนะ ก่อนหน้านี้ผมก็ทำคลิปเป็นคลิป short ลงใน YouTube unbox ไปเรียบร้อยแล้วนะทีนี้จะมารีวิวแล้วกันหลังจากที่ผมได้ใช้ตัวนี้มาสักพักแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะ ชื่อของมันก็คือ GP13 นะครับผมเป็นรุ่น GP13 ชื่อด้วยนะครับ Shooter 2 นั่นเอง Gaming Controller นะฮะ ก็แน่นอนตัวนี้มีประกันจากทาง Digital Villa ด้วย 2 ปีนะครับผมนะ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็หลักๆแล้วคือมันเป็นจอย controller นั่นเองออกแบบมาสำหรับใช้งานใน PC นะครับ เป็นจอยแบบมีสายใช้ USB นั่นเอง สำหรับตัวนี้นะ จะใช้เป็นระบบ X Input นะครับผมเป็น Plug and Play เสียบเข้าไปแน่นอนว่าตัวคอม PC Windows ของเราจะมองเห็นและรองรับได้แน่นอน เข้าไปปุ๊บเกมใน Steam ใช้ได้เลยนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ บอกไว้ด้วยแล้วกันคือมันเป็น D input นะครับผมก็คือไอตัวนี้เนี่ยนอกจากใช้กับ PC ได้แล้วนะ Plug and Play พร้อมใช้ มันสามารถใช้กับ PS3 ได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็น D input นั่นเอง ก็นะถ้าใครยังเก็บเครื่อง PlayStation 3 ไว้นะครับ ก็เสียบก็น่าจะใช้ได้เหมือนกัน ผมเดาว่าที่เขาใช้ชื่อว่า Shooter นั่นคือเพราะว่ามันใช้ Layer Style Xbox นั่นเองนะ ประมาณแบบนี้นี่คือ Joy Series S นะฮะไอ Joy Xbox Series นั่นเอง Series S and X นะ ก็คือตัว Analog นะครับผม จะอยู่ด้านบนนั่นเองนะ เอาจริงๆอีกแบบหนึ่ง Layout แบบ PlayStation ใช่ป่ะ มี Analog ตรงนี้ จริงๆแล้วมันก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลแหละว่าคุณถนัดแบบไหนใช่ไหมแต่หลายคนนะครับมักจะบอกว่าไอ้ layout แบบเนี้ยมันจะบอกเกมแนว shooter มากกว่าพวก FPS อะไรพวกนี้ใช่ป่ะ เล่น Call of Duty ประมาณนี้นะ ซึ่งก็นะอาจจะจริงแหละผมก็เห็นด้วย เพราะว่าเกม modern สมัยเนี้ย มันจะเน้นการใช้มุมกล้องใช่ไหมอันนี้ไว้เดินอันนี้หันมุมกล้องนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้เยอะ มันก็อยู่มุมที่แบบ นะพอดีกับนิ้วมือเวลาเราจับงี้ ก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะในความเห็นผม ซึ่งอันนี้ความจริงมันเป็น layout ที่ผมชอบด้วยนะ บางคนอาจจะชอบ layout แบบ PlayStation แต่โดยส่วนตัวผมชอบ layout แบบ Xbox ก็ตัวนี้จะมีตัวเป็นระบบสั่นนะครับผมเป็นมอเตอร์ 2 ตัวมาตรฐานนะ ไม่มีอะไรหวือหวา มี texture ตรงนี้นะครับผมนะดูคล้ายๆเหมือนกับเป็นหนังใช่ไหมแต่ทั้งตัวนี่คือพลาสติกนะครับ แต่ว่าเป็นสายถักนะค่อนข้างแข็งแรงทีเดียวนะครับผม ก็ตัวนี้นะ ถือว่าราคาไม่แพงนะครับผมราคาย่อมเยาทีเดียวประมาณ 590 บาทโดยประมาณนะครับผมจะฝากลิงก์ Shopee ไว้ด้านล่างกันสามารถไปดูได้นะ อาจจะมีส่วนลดก็ได้ ลองเข้าไปดูได้นะครับผมก็นะ ฟีเจอร์นะครับพิเศษ ของอันนี้คือจะมีปุ่มเทอร์โบนั่นเอง มีปุ่มเทอร์โบตรงนี้ใช่ป่ะ และปุ่มเคลียร์ วิธีการใช้เทอร์โบง่ายมาก กดค้างไว้ แล้วกดปุ่มที่ต้องการให้เป็นเทอร์โบ ทีนี้เมื่อเรากดปุ่มนี้นะครับผม กดค้างไว้ มันก็จะเป็นปุ่มรัวๆแล้ว ถ้าต้องการเคลียร์ มันจะมีปุ่มเคลียร์ตรงนี้ กดค้างไว้แล้วกดปุ่มที่เราตั้งเป็นเทอร์โบ ทีนี้มันก็จะไม่เป็นเทอร์โบแล้วนั่นเอง ใช้งานสะดวกนะครับ ปุ่มทุกอย่างมีพร้อมนะครับผม A B X Y เป็น layout แบบ Xbox มาตรฐานเกม PC สมัยนี้ แน่นอนเสียบและใช้ได้เลย เพราะมันเป็น Synput นะฮะ ก็นะ โดยรวมนะครับผมตัวนี้ถือว่าค่อนข้างน้ำหนักเบานะ ถือว่าเป็นจอยที่น้ำหนักเบาทีเดียว ที่ผมชอบนะ อย่างแรกเลยสำหรับจอยตัวนี้นะครับ คือ การออกแบบดีไซน์ครับ รูปทรงถือว่าจับถนัดมือทีเดียวนะ ผมเคยใช้ controller ราคาแพงกว่านี้นะครับ เยอะแยะเลย ที่แบบมีฟีเจอร์เยอะ น้ำหนักดีกว่านี้ มีปุ่ม มีอนาล็อกอะไรงี้ดีๆใช่ไหม แต่บางอันอ่ะมันจับไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่ก็มีเยอะทีเดียวนะ แต่อันเนี้ยจับถนัดมือนะครับผมว่าอันเนี้ยใช้เล่นนานๆได้สบายเลย แล้วก็ปุ่มด้านหน้านี้นะครับผม ABXY เนี่ย นะ มันเป็นปุ่มซิลิโคนโดมธรรมดาแหละ มาตรฐานทั่วไป แต่ปุ่มนี้กดดีผมชอบนะครับ น้ำหนักการกดปุ่ม ถือว่าทำได้ดีไม่โหวง กดแล้วมันรู้สึกมันมือทีเดียวนะครับ กดแล้วแบบรู้สึกดีอ่ะนะ L1 R1 นะครับผม L2 R2 นะ L1 R1 ก็ นะค่อนข้างอาจจะกดง่ายไปนิดนึง อาจจะเบาไปหน่อยนะครับผม แรงต้านไม่ค่อยมี L2 L3 ก็ โอเคครับนะ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ แต่ว่าผมชอบไซส์มันนะ ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับ เวลากดเนี่ย นะ มีเนื้อที่ในการกดค่อนข้างเยอะ ผมชอบนะครับผม แล้วก็มีนี่เป็นงอนด้วยนะ รองรับนิ้วทีเดียว เป็นไก่ ค่อนข้างชอบ สิ่งที่สำคัญนะครับ คือตัวอนาล็อกนั่นเอง ผมชอบทรงนะครับ ออกแบบมาดีนะ เป็นรอย texture ติดนิ้วทีเดียว แรงต้านอาจจะน้อยไปหน่อยในส่วนของอนาล็อก แต่ก็ถือว่าใช้งานได้แหละนะ อาจจะเบาไหมผมรู้สึกแรงต้านระดับเดียวกับXbox 360 นะ อันนั้นจะเบากว่า ปัจจุบันนิดหน่อย ทีนี้มาดูที่ D-pad ครับ D-pad ตัวนี้ถือว่าไม่ได้แย่นะ แต่ก็ ไม่มีอะไรพิเศษเท่าไหร่อาจจะเบาไปหน่อยเวลากดนะฮะ เวลากดอ่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ คือกดปุ๊บอ่ะมันจะจมไปเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็จมไปลึกด้วย จะไม่ค่อยเหมาะสำหรับเกมแนว Fighting หรือพวกเกม 2D ที่เน้นใช้ปุ่มนี้เป็นหลักนะ ก็ไม่ใช่ว่ามันใช้ไม่ได้นะ เพราะผมก็ลองดูแล้วเวลาแบบปล่อยฮาโดเคนปล่อยโชริวเคนอะไรเงี้ย มันใช้ได้แต่แบบมันรู้สึกไม่ค่อย feel good เท่าไหร่ อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเกมแนว Fighting นะฮะ ตัวนี้นะครับสรุปเลยก็คือราคาดี 500 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ เราได้ จอยที่สามารถใช้กับ PC ได้เลย Plug and Play นะครับผม เสียบปุ๊บใช้งานได้ปั๊บนะ สายถักแข็งแรง ตัว Layout เป็นสไตล์ Xbox นะครับ เหมาะกับเกม modern สมัยใหม่ แล้วก็จับถนัดมือนะ ออกแบบมาดี เล่นได้นานนะ ปุ่มด้านหน้า A B X Y กดดีครับ กดมันมือมากทีเดียว มีเทอร์โบนะ แต่ตัว D-pad อาจจะไม่ค่อย love เท่าไหร่นะครับผม ก็พอใช้งานได้ L1 R1 อาจจะเบาไปนะ แต่ถ้าใครนะครับต้องการนะแบบปกติเล่นเกม PC เป็นหลักใช่ไหมแต่แบบบางทีแบบต้องการ controller มาเล่น บางทีอาจจะเล่นเกมแนวDark Souls อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเพราะเกมพวกนั้นมันจะเป็นที่จะต้องใช้ controller ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าราคาไม่แพงนะ สามารถเป็นตัวที่จะแบบพาคุณเข้าสู่วงการการเล่นเกม โดยใช้ controller ก็เป็นได้นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ Fantech GP13 Shooter 2 นั่นเองจากทาง Fantech ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากทาง Digital Villa และ Fantech Thailand ที่ส่งตัวนี้มาให้ผมได้รีวิวนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ